สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ยังมาพบกับคุณครูจ๋าเหมือนทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจ๋าก็จะมีข้อแนะนำดีๆนะคะในการ ป้องกันการแพร่ระบาด ของเชื้อโควิด -19 นะคะ อย่างแรกเลยค่ะเมื่อนักเรียนนะคะ หรือเด็กๆออกนอกบ้านเด็กๆควรสวม หน้ากากอนามัยนะคะ 2. เด็กๆควรล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำเปล่าหรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ 3. นะคะเมื่อเด็กๆไปอยู่ใกล้ๆบุคคลอื่น หรือที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเด็กๆควรเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรและที่สำคัญนะคะคุณครูแนะนำว่า เด็กๆไม่ควรไป แหล่ง ชุมชนหรือที่มีบุคคลเยอะๆนะคะช่วงนี้เด็กๆควรจะอยู่ที่บ้านนะคะถ้าไม่มีเหตุจำเป็นอะไรนะคะให้เด็กๆควรอยู่ที่บ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูจ๋าก็จะให้เด็กๆได้ฟังเพลงเกี่ยวกับหน่วยข้าวแล้วก็ ฟังนิทาน นะคะใน หน่วยข้าวเหมือนกันนะคะ และเดี๋ยวเรามาตอบคำถามว่า นิทานที่เด็กๆได้ฟังไปแล้วมีอะไรบ้างนะคะเชิญรับชมรับฟัง
หมู่ชาวนาตื่นเช้าทุกวัน เตรียมข้าวของออกไปทำนา เดินจูงควายไปตามคันนา ไปกินต้นหญ้าที่ได้เตรียมไว้ หมู่ชาวนาปรับแต่งที่ดินจึงควายเดินหลีกไปตามท้องนาเมื่อจากคันไถลากไปไกลตาพรวนดินเหนียวนาให้อุดมสมบูรณ์หมู่ชาวนาหว่านเมล็ดข้าวพันธุ์หวังให้ข้าวออกรวงเป็นสีทองลงแขกเก็บเกี่ยวข้าวลงทุ่งนาและเก็บไปขายเป็นเงินเป็นทองชาวนาทนแดดทนฝนไม่บ่นไม่เหนื่อยไม่เคยย่อท้อชาวนาคือคนให้เรากินข้าวทุกมื้อต้องคิดถึงชาวนา หมู่ชาวนาตื่นเช้าทุกวัน เตรียมข้าวของออกไปทำนา เดินจูงควายไปตามคันนา ไปกินต้นหญ้าที่ได้เตรียมไว้ หมู่ชาวนาหว่านเมล็ดข้าวพันธุ์ หวังให้ข้าวออกรวงสีทอง เราแค่เก็บเกี่ยวข้าวในทุ่งนา แล้วเก็บไปขายเป็นเงินเป็นทอง ชาวนาทนแดดทนฝนไม่บ่นไม่เหนื่อยไม่เคยย่อท้อ ชาวนาคือคนให้เรากินข้าวทุกมื้อต้องคิดถึงชาวนา ชาวนาทนแดดทนฝนไม่บ่นไม่เหนื่อยไม่เคยย่อท้อ ชาวนาคือคนให้เรากินข้าวทุกมื้อต้องคิดถึงชาวนา
เพลงจบแล้วนะคะ เรามาฟังนิทานกันต่อนะคะเด็กๆ
กาลครั้งหนึ่ง สมัยที่คนยังไม่รู้จักต้นข้าว กินแต่น้ำ พืชผักใบไม้ และล่าสัตว์ วันหนึ่ง ต้นหญ้าเล็กๆ มีใบแหลมและยาวมาก ค่อยๆงอกโผล่พื้นดิน จนโตกว่าต้นหญ้าอื่นๆ เมฆอยากรู้ว่าต้นหญ้านี้เมื่อโตขึ้นจะเป็นอย่างไร จึงกลายเป็นฝนให้ความชุ่มชื้นทุกวัน ลมก็อยากรู้จึงพาลมอ่อนๆมาทักทายเป็นประจำ แสงแดดก็ช่วยพาความสดใสมาให้ทุกวัน ไม่นานต้นหญ้าก็มีดอกสีขาวเต็มต้น แล้วค่อยๆกลายเป็นเมล็ดสีขาวเล็กๆ ส่งกลิ่นหอม ใครอยากกินข้าวก็หยิบกระบุงตะกร้าไปเก็บ เมื่อเมล็ดข้าวใกล้หมดต้น ก็จะมีเมล็ดใหม่ขึ้นมาแทนทันที ทุกคนจึงมีข้าวกินอย่างไม่เดือดร้อน ต่อมามีคนคนหนึ่งนิสัยขี้เกียจและโลภ ไม่อยากออกไปเก็บข้าวทุกวัน จึงเกี่ยวข้าวเกือบหมดมาที่บ้าน ต้นข้าวผิดหวังและเสียใจ จึงบินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้าและไม่กลับมาอีกเลย ส่วนข้าวที่เก็บมานั้นก็มีเปลือกหุ้ม เมื่อจะกินต้องนำไปกระเทาะออกแล้วหุง ตั้งแต่นั้นคนจึงต้องทำนา นำข้าวเปลือกไปปลูก ดูแลจนต้นข้าวออกรวง เกี่ยวข้าว ตำและสีข้าวเพื่อเอาเปลือกออก จึงจะได้เมล็ดข้าวสีขาว ถ้าทำนาไม่เป็น ก็ต้องซื้อข้าวสารจากตลาดหรือห้างร้านในปัจจุบัน
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อเป็นการทบทวนกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เรื่องต้นข้าวหนีไป สนุกหรือเปล่า คราวหน้าจะเอาเรื่องสนุกๆมาฝากอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะเดี๋ยวเรามาพบกับครูแววเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแววอีกแล้วนะคะ เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูแววจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้หน่วยข้าวนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูแววได้นำใบงานเสริมประสบการณ์มาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยก่อนที่เราจะไปทำนะคะ คุณครูแววมีเพลงตบตักตบมือตบไหล่มาให้เด็กๆได้ร้องกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะร้องให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ1รอบตามเทลาวรรคหลังจากนั้นเราก็จะมาร้องพร้อมกัน และทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ มาดูคุณครูเลยค่ะ 1 2 3 มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เด็กๆพอร้องได้ไหมคะ คราวนี้นะคะเรามาร้องพร้อมกันนะคะเด็กๆ 1 2 3 มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ คราวนี้นะคะเด็กๆเรามาทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะทำให้เด็กๆนะคะ ดูก่อน1รอบ หลังจากนั้นเราก็จะมาร้องพร้อมกันและทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ โอเคไหมคะ โอเค มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ พอทำได้ไหมคะเด็กๆคราวนี้นะคะเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ1 2 3มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ใบงานกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะไปนำใบงานมาให้เด็กๆดูก่อนให้เด็กๆนะคะเตรียมกระดาษสมุดดินสอยางลบด้วยนะคะเด็กๆวันนี้นะคะใบงานของเรานะคะเป็นใบงานที่ให้เด็กๆนะคะฝึกวาดรูปภาพ และระบายสีภาพแล้วก็ฝึกพูดฝึกอ่านนะคะเดี๋ยวคุณครูไปเอามาให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เด็กๆคะเห็นใบงานไหมคะ อ้าวทำไมใบงานนี้ระบายสีแล้วล่ะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆนะคะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นด้วยนะคะแล้วก็สัญลักษณ์ของเด็กๆจะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ในใบงานนะคะเขาบอกว่าคุณครูและเด็กๆนะคะสนทนาเกี่ยวกับภาพแล้วระบายสีภาพให้สวยงาม เรามาดูสิคะว่าเขาทำอะไรกันในรูปภาพ ชาวนากำลังทำอะไรคะชาวนากำลังทำนาปลูกข้าวใช่ไหมคะ มีอะไรด้วยเนี่ยมีต้นไม้ ใช่ไหมคะเด็กๆเห็นต้นไม้ไหมมีนก มีภูเขา มีคนมีควายมีทุ่งนามีน้ำ มี ต้นข้าวหรือว่าต้นกล้าใช่ไหมคะที่เรานำมาปลูก เราลองมาอ่านตัวหนังสือตรงนี้พร้อมกันสิคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพูดให้เด็กๆนะคะ ฟังก่อนนะคะหนึ่งรอบหลังจากนั้นให้เด็กนะคะพูดพร้อมคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ชาวนาทำนาปลูกข้าวพร้อมกันนะคะเด็กๆชาวนาทำนาปลูกข้าวเก่งมากเลยค่ะเด็กๆถูกต้องนะคะ เรามาดูซิว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างต้นข้าวใช่ไหมคะเด็กๆพูดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะต้นข้าว ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสุก ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆ คราวนี้นะคะของครูนะคะระบายสีภาพมาแล้วนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวคุณครูจะนำกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ทำกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย